คุยไม่จบทุกเรื่อง คุยเรื่องไหนหลงทุกเรื่อง
嗯，
คุยรู้ทุกเรื่องคุยหลงทุกเรื่องคุยไม่จบเลยสักเรื่องหนึ่งอะไร
都是都是迷雾，
ไม่จบตาม ยุคนี้ต้องโปรดด้วยอานุภาพเยอะหน่อยดับล้างไปเลย
就以能量来度化，直接清洗清洗
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนะ
那些无边无际的
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันเลยสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那种不要与不要的本身，
มันไม่ใช่ทั้งตัวเองมันไม่ใช่ทั้งสังสารวัฏอ่ะ
我们自己的都不是，
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเองไม่ใช่แค่สังสารวัฏไง
自己都不是。那些无边无际的，它不是那个轮回，也不是自己。
อืม ไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเองอ่ะไปด้วยกัน
出去的那种不不要与不要的本身，
มันจะได้ล้างแง่ล้างมุมลบแง่ลบมุมของอุปทานที่มันเกาะมายึดมาทุกสิ่งทุกอย่าง
就帮助清洗所有的欲望，所有的动机，
ที่มันแอบเกาะมาหรือตั้งใจเกาะมาก็ตามทีหรือว่า
所有的苦因，
เผลอเผลอเกาะมาก็ตามทีมันหลายลักษณะเกาะ
那些累生累世的
ถ้ามันเผลอเกาะเนี่ยมันจะหลุดง่ายถ้าตั้งใจเกาะมันจะหลุดยากหน่อย
累世的欲望。
อะไรเนี่ยถ้าตั้งใจยึดเนี่ยมันจะหลุดยากถ้าถ้าถ้าเผลอเข้าไปยึดเนี่ยมันหลุดมันก็หลุดง่ายๆแหละ
如果是用意的去抓执的话，就
อุปทานก็อนัตตาในอุปทานเหมือนกัน ดังนั้นเราก็แค่ สลายความหลงไม่มีอะไรมาก
所以我们就只是
ฟังให้มันเลิกหลงฟังแล้วมันหยุดหลงเลิกหลง
消散那些迷雾，
ทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ได้กันเลยทุกอย่าง
听了那些能够平静所有的迷雾，
มันก็บนพื้นฐานของไม่เอาตัวไม่เอาเองกันอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
以那个不要与不要的本身的内容，就
มันไม่ใช่แค่นี้แค่นั้นจริงนะ
不只是这个那个，
แค่นี้แค่นั้นไม่จริงหรอก
也只是这个那个，
ขนาดอุปทานเองมันยังเปลี่ยนที่อุปทานเลย
它不是真的。
ขนาดอุปทานเองมันยังเปลี่ยนที่อุปทาน
欲望本身它它都会转换，
มันยึดอะไรมันก็ยึดไม่จริงมันเปลี่ยนที่ยึดไปเรื่อยๆเลย
它抓取什么都都不是真的抓取，它只是暂时的抓取而已。
เอาเลย ไม่ไหวแล้ว สิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆ
就直接用不断的用那些无边无际的，帮助清洗，
อืม
不断的清洗。
อย่าแค่ตัวเองอย่าแค่สังสารวัฏอ่ะ
不要只是自己，
อย่าแค่สรรพสิ่ง
不要只是万事万物，
ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆสิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆลูก
不要只是就不断不断的无边无际，这样子无痕迹帮助清洗。
สิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่มีขอบเขต
不要也不要的本身，
มันไม่ได้มาอยู่แค่เอาแค่ไม่เอาขนาดไม่เอามันยังไม่เอาตัวไม่เอาเองเลย
是无边无际的，它就是不要也不要的本身，
มันคือสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
不要的本身是不要，它就是无边无际。
ใช้ล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
用来度化众生，用来清洗轮回世间。
ดีๆ ที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันจะได้ล้างไอ้ตัวหลงไม่เอา
那些不要也不要的
มันมีหลงไม่เอาเลยนะ
会
เออ
帮助清洗那个
มันอะไรไปไม่เอา
不要去不要。
ทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาไง มันมันมันมีเอามีไม่เอาขึ้นมาได้ยังไงก็มันเพราะมันมีหลงมันมันเป็นความหลง
所有一切它无关于要，无关于不要。为什么
ทุกอย่างนะมันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา
会有那个要不要呢？因为有迷雾
มันไม่เกี่ยวกับยึดนะไม่ยึดมันมียึดมีไม่ยึดขึ้นมาได้อย่างไรมันก็ว่ามันมีความหลงมันจึงมียึดมีไม่ยึดขึ้นมา
在，它本身就无关于不抓执，无关于抓。
แต่ถ้ามันไม่หลงแล้วมันจะไม่มีเลยทั้งยึดทั้งไม่ยึดอืม
所以如果没有迷雾的话，就不会有那个抓执、
ดังนั้นก็ดีๆสรุปล้างดีๆลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
不抓执，所以就
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลง
好好的清洗
ไม่แต่ความหลงก็ไม่ยกเว้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงหรือไม่หลง
那些无关于迷雾不迷雾，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึด
那些无关于
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
执不抓执，无关于不
ดี นั่นแหละแล้วมันจะปลดล็อกไปเลยไม่มีเงื่อนไขกับอะไรทั้งนั้น
或不不，这就解开了，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาลูกดีๆ
就没有任何的条件。那些无关于不和不不，无关于要不要，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีขอบเขตแล้วไม่มีขอบเขตนั่นแหละ
无关于
มันจึงจะไม่มีขอบเขตจริงๆ
无痕迹、无对象，无关于那个
มันเอาทิฏฐิเข้าไปผูกมัดไม่ได้รหัสในของธรรมทุกอย่างมันเอาทิฏฐิเข้าไปผูกมัดไม่ได้ทุกอย่าง
定义，不能用那个所有的什么见解去关联那些
เราต้องล้างให้หมด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีขอบเขตแล้วไม่มีขอบเขต
这个真理，
มันจึงจะไม่มีขอบเขตจริงๆ
就是用那些无关于
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึดนั่นแหละลูก
抓执不抓执，
มันจึงจะไม่ยึดจริงๆ
才是真正的抓执，
ไม่ใช่ใครไปไม่ยึดถ้าใครไปไม่ยึดเนี่ยมันยังไม่ยึด
不是不抓执。
ไม่จริง มันยังมีโมหะเข้าไปไม่ยึดอยู่
如果有那样的话，就是还不是真正的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดนี่แหละ
还有那个迷雾，
มันจึงจะไม่ยึดจริงๆไม่เกี่ยวกับใครไม่ยึด
就是那些无关于不抓执，无关于抓执，
ถ้ามันมีใครไปไม่ยึดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
没有谁去抓执，
มันมันมัน
谁不抓执的，
มันไม่ยึดไม่ใช่ของจริงที่ไม่ยึดนั่นแหละ ทิฏฐิปรุงแต่ง
都是见解的装扮的。
ไม่ใช่ความรู้สึกเอาไม่ใช่ความคิดความเห็นเอา
不要用意念，不要用念头。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยโลกแล้วมันจะไหม้ของจริง
这些无关于不不才是真正的不，
ไหม้ที่ไม่ใช่ไหม้
不的那种不是不，
ไหม้ที่ไม่ใช่อะไรในไหม้
不的那种不是什么在不。
อืม ปลดล็อกให้หมดเนาะ
所有一切都要解
อะไรที่เอาทิฏฐิไปผูกมัดเอาไว้ไปสร้างเงื่อนเอาไว้น่ะ
那些曾经用那些见解去绑定了所有一切，去抓所有一切，
ต้องติดต้องหลุดเงี้ย เรื่องเงื่อนเงื่อนไขทางทิฏฐิ
就去抓住去迷雾，
อืม
是见解的
ต้องพ้นต้องไม่พ้นอย่างเงี้ยมันเป็นเงื่อนไขทางทิฏฐิ
这样，要解脱不不解脱，这个都都是见，
ล้างทิฏฐิให้หมดปลดล็อกระบบทิฏฐิให้หมด
所有所有一切都是要
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนี่
那些用那些无关于无关的本身。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้นะลูก
做那些无关于不
แล้วมันจะไหม้ของจริง
不，这就是真的不
ไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง
不的那种，连不的本身都不是，
ก็เหมือนกับว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง
不是那个空，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างนี่คืออะไร
空的本身都不是空，
ไอ้ความคิดว่าว่างไม่ว่างไอ้ความเห็นที่ว่าว่างไม่ว่างไอ้ความรู้สึกที่ว่าว่างไม่ว่างเนี่ยมันไม่เกี่ยวตัวนี้แหละ
那些见解
มันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกที่ว่าว่างหรือไม่ว่างมันไม่เกี่ยวกับความคิดที่ว่าว่างหรือไม่ว่าง
都无关，无关于空不空，无关于那些
มันไม่เกี่ยวกับความเห็นที่ว่าว่างหรือไม่ว่างมันไม่เกี่ยวกับความเข้าใจที่ว่าว่างหรือไม่ว่าง
空或不空，无关于那个
มันไม่เกี่ยวกับการรู้ที่ว่าว่างหรือไม่ว่าง
空的
อืม
见解上那种，
นั่นแหละ ที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่างเนี่ย
是无关于空或不空，
มันจึงจะว่างจริง
才是真正的空。
ว่างที่ไม่ใช่มันก็ทั้งว่างเอง
空的那种，连空的本身都不是，
ไม่ใช่เอาความรู้สึกไปตีความเอาความ
是用自己的感觉
รู้สึกไปทึกทักเอา
去定义给
ไม่ใช่
定义含义的那种，这是空。
ว่างที่มันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกว่าว่าง
空的那种跟自己的感觉没有没有关系的，
ว่างที่มันไม่เกี่ยวกับความคิดว่าว่าง ว่างที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งว่างเอง
跟自己的想法没有关系，不是
แต่นั้นก็ต้องฟังใหม่ฟังดีๆจะได้ไม่สับสน
是这个是空。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่าง
要好好的听那些无关于空不空，
จะได้เลิกหลงว่างเลิกหลงไม่ว่าง
这样才能够停止那个迷雾，停止那个迷于空不空。
ไอ้พวกที่ตามหาว่างจะได้หยุดตามหา
那些去寻找的、寻找空的，才能够停止
มันไปตามหาของที่มันไม่มี
去寻找。
ตามเป็นพุทธันดรเลยครับ
都是寻找那些没有的东西，
<laughs> ตามเป็นพุทธันดรตามข้ามพุทธันดร
一代传一代的，
และพวกที่พยายามจะทำจิตให้ว่างเหมือนกันมันจะได้เลิกหลง
一代接一代，
พยายามทำจิตให้ว่าง
不断的寻找那些呃，不断的去装扮自己的呃意识，装扮成为空的，也要停止，
อืม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่าง
才能够就用那些无关于空不空，
คุณจะเลิกได้เลิกไปหลงทำจิตให้มันว่าง
这样才能够停止那些装扮性的，
กันแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ว่างตามแบบของคุณ
不断的
มันไม่ใช่
装扮
มันเป็นความหลง
装空出来，制造自己制造空出来，才能够停止。
หลงว่างหลงไม่ว่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
那些无关、无关于无关的本身。
ดีๆ นั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว